มื้อนี้มาแนะนำมิกครับ มิกรุ่นน้อยครับ ALTO A AMX หนึ่งสี่ศูนย์ครับ รุ่นนี้ สี่ mono ครับ สี่ mono สองสเตอริโอครับ มิก อ่า รุ่นนี้เป็นมิกราคาดีครับ บ่ บ่เปลืองงบประมาณผู้ ผู้ อ่า บ่มีงบประมาณหลายครับ จับจองได้รุ่นนี้ เสียงดีครับ เอฟเฟกต์มี อ่า สิบหกเบอร์ครับ อ่า ไมค์ก็จะเป็น อ่า สี่ช่อง จะเป็น อ่า ขา เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็เป็นไลน์นะครับ ช่องไลน์ เป็น อ่า แจ็คโฟน สำหรับ อ่า ปุ่มนี้ครับ สิเป็น อ่า เกนครับ เกนขาเข้า ที่เราเสียบไมค์เข้ามา สิมาเข้าแล้วเราสิมาปรับอยู่ตรงนี้ครับ มาแรงมาค่อย ส่วนปุ่ม อ่า สี่ปุ่มนี้ครับ ที่ไว้ทางหน้าสิเป็น low cut ครับ เวลาเราเว้าไมค์หรือว่าเราเสียบ อ่า เป็น อ่า พวกดนตรีหรือว่าใช้กับทุก เป็น อ่า ไมค์เป็น น่าสิเป็นกีตาร์จั่งซี้ครับ ที่เราอันนี้ อย่างเช่นเราบ่ต้องการเบสอะครับ ปุ่ม low cut เอาไว้สำหรับคือเวลาเว้าไมค์อะครับ หลักหลัก อ่า มันจะตัดอยู่ที่แปดสิบ เอ๊ย เจ็ด เจ็ดสิบห้าเฮิรตซ์ครับ คือต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าเฮิรตซ์ที่เป็นเสียงเบสมันจะตัดออกให้อัตโนมัติเลยครับ ถ้าเรากดลงไป ถ้าเรากดขึ้นคือมีเท่าใดก็ออกครับเบสครับ ส่วนอันนี้คือปุ่ม อ่า เสียงแหลมครับ เสียงแหลม ตัวนี้เป็นเสียงกลาง ตัวนี้เป็นเบสครับ เบสกลางแหลมครับ ส่วนนี้จะเป็นปุ่มแพนครับ ไอ้ปุ่มออกครับ ปุ่มออก ไว้สำหรับอ่าใช้อ่าควบคุมในตัวช่องออกนะครับ ที่เราสิส่งออกออก ส่วนตัวนี้ ตัวนี้สิเป็นค่อยสิเป็นแพนซ้ายแพนขวาครับ ก็คือ แอล อาร์ นะครับ ซ้ายขวาครับ ซ้ายขวาครับ สิมีบอกครับ เป็น L เป็น R ก็คือปุ่มนี้ครับ สิมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน ส่วนปุ่มนี้ก็คือ ปุ่ม volume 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 รวมในช่องนี้ครับ คือ gain ครับ ตัวนี้เป็น gain ที่เรารับเข้ามาครับ รับน้อยรับหลาย แต่ว่าตัวนี้สิเป็น gain ปล่อยครับ ปล่อยมานี่ มาเข้านี่สิคือ gain รับครับ เราสิมาเราสิมาปรับ แหลม กลาง เบสก็คือ High Mid Low ครับ อันนี้สิเป็น อ่า ส่วนตัวนี้อะ บางคนก็สิบ่ได้ใช้ครับ สิใช้แค่เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์แล้วก็แพนซ้ายแพนขวา ตัวนี้ก็คือ volume ล่ะครับ volume อ่า สัญญาณรวมที่เราสิส่งออกมาพี้ครับ มาหาตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น gain ก็คือตั้งไว้ถูกต้องคือ ศูนย์ ดี บี นี่แหละครับ แล้วเราก็มาปรับที่ gain ขาออก ก็สิส่งออกมานี่ครับ แอล อาร์ ส่วนมิกตัวนี้สำหรับร้องเพลง เอฟเฟกต์สิได้ที่เบอร์ เบอร์สาม สามถึงสี่ครับ เบอร์สามนี่สิออกแนวลูกทุ่งครับ เบอร์สาม ส่วนเบอร์สี่สิออกเป็นคล้ายคล้าย อ่า เอฟเฟกต์แนวหมอลำจักหน่อยครับ ใช้ในการร้องเพลงหมอลำแหน่ครับ ส่วนหางเอฟเฟกต์นี่ หก หกกับห้าครับ ห้าสิเป็น อ่า ลูกทุ่งแหน่ครับ ส่วนหก หกกับสี่ หาง หางสิออกคล้ายคล้ายหมอลำอะครับ เป็นก้องก้องแหน่จักหน่อย ก็มิกตัวนี้ก็ผู้ใดงบน้อยก็ ผมว่าเหมาะสำหรับหาซื้อมาใช้ครับ ราคาบ่แพงครับ ในตลาดหรือว่าในร้านจำหน่ายเครื่องเสียงก็สิอยู่ประมาณสามพันปลายปลาย หรือบางร้านก็สิแพงแหน่ก็สิอยู่ประมาณสี่พันครับ ตัวนี้ผมซื้อมาใช้สองรุ่นแล้ว สองตัวแล้วครับ ตัวแรก ตัวแรกซื้อมาสาม สามพันเจ็ด ถ้าผมจำ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ ส่วนตัวนี้ซื้อมาอยู่สามพันแปดครับ บ่รู้ว่าราคามันขึ้นมันลงจั่งใด นี่เป็นตัวที่สองแล้วครับที่เอามาใช้ มิกตัวนี้ก็เสียงดีพอสมควรครับ ถ้าผู้ใดกำลังหามิกมาใช้ครับ ALTO A เอ เอ็ม เอ็กซ์ รุ่นนี้ครับ หนึ่งสี่ศูนย์นี่ครับ แต่ว่าสิมีอีกรุ่นหนึ่ง ผมจำบ่ได้ว่าเป็น เป็น number อิหยังเนาะครับ number รุ่น รุ่นตรงนี้ครับ แต่ว่าเป็นของมิก ALTO ครับ แต่ว่าเป็นสีดำ เป็นรุ่นเล็กกว่าตัวนี้ครับ น้อยกะทัดรัดกว่ากันครับ แต่ว่าส่วนตัวนั้นสิบ่มี low cut ครับ สิบ่มีปุ่ม low cut เจ็ดสิบห้าเฮิรตซ์ ส่วนตัวนี้ ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เด้อครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ต้องการปล่อยคือกันครับ ในราคามือสองครับ สนใจติดต่อมาเบิ่งได้ครับ สภาพยังดีดีครับ ส่วนปลั๊กทางหลังสิเป็นจั่งซี้ครับ เป็นปุ่มสองปุ่ม ตัวนี้สิเป็น อ่า สวิตช์ปิดเปิดครับตัวนี้ครับ แต่ว่าปุ่มนี้ปุ่มน้อยน้อยนี่เป็นปุ่ม อ่า ไฟเลี้ยงครับ ไฟเลี้ยง บางคนเคย ผมเคยเห็นในกลุ่มแล้วครับ ซื้อไป อาจสิเป็นที่กดผิดก็ได้ครับ ไปกดปุ่มนี้เป็นเปิดครับ ตามจริงเราต้องปิดไว้ครับ นี่คือสวิตช์ของมันครับ สวิตช์ อ่า ของมิกครับ ถ้าเราเปิดปุ่มนี้ปึ๊บ ไฟมันสิออกมาเลี้ยง อ่า ช่องพวกนี้ครับ คือคล้ายคล้าย อ่า เราเสียบไมค์สายครับ ไมค์สายมันสิบ่มีไฟเลี้ยงครับ มันต้องอาศัยไฟย้อนไปจากมิกเซอร์ครับ ครับ ถ้าเราเปิดไฟมันสิไปเลี้ยงครับ ถ้าเป็นพวกไมค์ลอยหรือว่าเป็นพวกไมค์ที่ อ่า มีตัวรับสัญญาณ มีกล่องรับสัญญาณแล้วมาเข้ามิก เราบ่ต้องเปิดครับ เราปิดไว้เลยครับ เพราะว่ามันสิเฮ็ดเป็น เฮ็ดให้กระแส กระแสไฟจากตรงนี้ครับ ผมบ่ ผม ผมจำบ่ได้ว่ามันจัก มันจักเฮิรตซ์หรือว่าจักโวลต์จั่งใดนี่ครับ ที่มันสิ กระแสไฟสิย้อนกลับไปหาตัวเครื่องไมค์ของเรานะครับ ถ้าเราเปิด อาจสิเป็นอาการในอาการช็อตหรือว่าดูด ไฟลงกาวลง อ่า ตัวมิกก็ได้ครับ ถ้าเรา ถ้าในกรณีที่เรา อ่า ใช้ อ่า ไมค์ลอยแล้วเรามาเสียบแล้วเราเปิดไฟตรงนี้ครับ เปิดสวิตช์อยู่ตรงนี้ครับ อาจสิเป็นการจี่ฮัมออกลำโพง หรือว่ามีการช็อต การดูดที่ อ่า มิกเนาะครับ นอกจากเราสิใช้ ใช้ไมค์สายเสียบเนาะครับ เราต้องเปิด ค่อยเปิดนะครับ ถ้าเราใช้ไมค์ลอยเราบ่ต้องเปิดครับ ปิดไว้ครับ ก็มิกตัวนี้ก็บ่มีอิหยังหลายครับ ลูกเล่นก็บ่ค่อยเยอะปานใดครับ แต่ว่าก็สมกับราคาครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะครับ เดี๋ยวสิลง อ่า เบอร์โทรหรือว่า Facebook ไว้ใต้คลิปเนาะครับ ก็ฝากพี่น้องชาวเครื่องเสียงเนาะครับ กดไลก์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ ในช่อง อ่า เครื่องเสียงบ้านบ้านครับ เดี๋ยวสิมี อ่า คลิปใหม่ใหม่หรือว่ามีสินค้าตัวใดมารีวิวหรือว่ามาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ